นะครับหลังจากเมื่อวานนะฮะตอนนี้เราก็ได้แขกรับเชิญมานะครับตอนนี้เราก็อยู่กับบ็อกสวันนั่นเองนะครับ เอาสวัสดีกล้อง
สวัสดีครับ
นะครับบ็อกสวันเขาจะมาร่วม ภารกิจหลอนๆกับเรานะครับ มาเลยครับ รู้สึกว่าทางนี้จะเป็นทางเดินตรงไปนะครับ แล้วก็จะมีไฟซ้ายเป็น stalker เต็มเลยนะครับแล้วตรงนี้จะเป็น error ม่วงดำนะครับไม่ทราบเหมือนกันอาจจะเป็นกลไกของเขานะครับตามมาเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย ครับเดี๋ยวตากล้องผมเช็คสิตากล้องเดินก่อนครับตากล้อง
จัดไปครับ
ทางเลยครับ เดินสิครับตากล้อง นะครับตากล้องเดินก่อนครับ
มีเสียงด้วยครับ
ทำไมมืดนะครับ
นี่คือศพเหรอครับเนี่ย
มองเฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายหรือขวาครับ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ เฮ้ย
โอ้
ตายเลยครับ
พิธีกรครับไม่ทำไมคุณยิงมันแต่มันตบผมล่ะครับ
มาครับ
ชอบที่มืดๆค่ะ
ตันแล้วครับ เฮ้ย
เคลียร์เคลียร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตกตกตก
แขกตกครับพิธีกร
แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะคุณขึ้นมาตามไฟ
บอกว่าตกจนหลุด แขกหลุดไปแล้วครับท่านผู้ชมฮะ เนื่องจาก
เอาแขกหลุดแล้วครับ
มีคนนำไม้ถูพื้นมาถูสะพานนะทำให้เกิดการลื่นลงไปได้นะฮะ
ฮัลโหลบล็อกวันอยู่ไหมครับเนี่ย
บอกเขาตกลงไปแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปสยองกันก่อนนะครับ
แล้วไม่ได้ลอย
มาครับ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
อะไร
ตะกล้องครับเดินแนบกันครับตะกล้องเดินชิดกันครับจะได้ เฮ้ย ไปครับผมเดินอยู่ เดินชิดกันครับ ไปครับ
ติดไหมฮะอ๋อโอเคฮะ
Answer
ผม ผมนะฮะดูช่วยดูหน่อยข้างหลัง
คำตอบ
คำตอบไม่ได้อยู่ในประตูนี้ครับผม
Answer
นะ
นะครับ เดี๋ยวเรารอแขกผู้รับเชิญกันนะครับเขาคนเดียวน่ากลัวจนหัวลุก
ตกห้ามตกด้วย
มาครับมาครับ มาครับมาครับ เป็นหนังสือพิมพ์นะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นอะไรนะปืนนะครับ นะครับเป็นช่องการ ขึ้นบันไดครับครับแขกรับเชิญครับขึ้นบันไดเลยครับ
มองไม่เห็นเลยครับ
ขึ้นครับ ตายห่าแล้วครับ
มองไม่มีอะไรเลยครับมีแต่ไฟเต็ม
มันอาจจะเป็นการวิธี
เฮ้ย
บูชายัญนะฮะ stalker ค่ะ stalker ย่าง stalker ย่าง
เฮ้ย ฆ่า stalker
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าแอนไลออนเลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าย ระวังด้วยครับ อุ้ยอุ้ย
มันตัวอะไรครับเนี่ย เอออ๋อ
ผมฆ่ามันได้ครับ เฮ้ยเดี๋ยว มันเป็นกับดักครับ
มาสามารถเดินต่อได้ลงไปครับ เฮ้ย พื้นไม่สามารถเหยียบได้ครับ
ระวังนะครับ
เฮ้ยตายห่าแล้วครับ เอาตายห่าแล้วผมมองแล้วไม่เห็นเลย
มัน
นะครับมาเลยครับ นะครับหลังจากเราได้รู้แล้วว่านะครับทางอีกทางหนึ่งนะครับที่เราต้องไปนะครับ Go to Hell นั่นเองนะครับ ทางนี้ครับ ไปซ้ายครับไปซ้ายซ้าย ทางนี้ครับแล้วครับลิฟต์จะปิดแล้วครับ
กดเลยครับกดเลย กำ
เฮ้ย
ชั้นอะไรฮะเนี่ยชั้นสองเหรอ
ไม่ทราบครับ
กดมั่วครับ แขกครับ
เมื่อกี้คุณกดขึ้นหรือลงครับ
ขึ้นอยู่ครับ สุดแล้วครับ
ถึงแล้วฮะถึงแล้วฮะ
ถึงแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวเห็นอะไรเห็นสังเกตอะไรไหม
เห็นไฟครับ ผมเป็นโรคชอบคลิกซ้าย
ข้างหน้าข้างหน้าอะไรเดินมาครับ
วิธีกำจัดมันก็แค่ยิง
ลงไปนอนแล้วครับ
โอเค เอาเป็นบีนครับ
ถ้ายิงคนตายครับ คุณแขกแล้วไม่ชอบด้วย
มันต้องมีกุญแจแน่เลยมันน่าจะมีอะไรที่ใช้กับกุญแจ
รูปใครฮะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยชิบหาย
ข้างหน้ามีหลุมศพครับ
ระวังนะครับ
อู้อู้
ยังไม่ได้ฝังเลยครับ
มีคน
คุณแขกครับช่วยรบกวนดู
มีคนเดิน
เดินไปดูหน่อยนะฮะ
แขกครับแขกครับ แขกครับคน
แขก
คงจะ
แรกเลย
กันโลกครับแขกกันโลก
ไม่ไหวแล้วมั้งครับ
เชิญครับเชิญครับ
ตึง
แขกมีคนนั่งอยู่อ่ะ
ตึง คุณลองไปดิครับ
เฮ้ย
ลงไปเลยครับ
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยหายไปแล้วครับ
คนหาย
คนหายครับ
คนหายครับ
ผมบอกแล้วให้ลงไปดูในหลุมนั้น
ใครจะลงหลุมมั่ง
ลงหลุมครับลงหลุมแล้วครับ
เชิญนะ แขกครับแขกครับ
กูแปะ
เชิญครับคุณแขกครับดีมาก
แขกครับแขก
ว้าว
มาครับ
โอ้โห
อ้าวเปิดประตูเลยครับพักวัน
ครับ เดินนำหน่อยนะฮะ เชิญครับ
โอ้โห
พักวันครับ
โห ไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะเปิดไฟฉายได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเดินครับเชิญนะ
โอ้
เข้าไปเลยเข้าครับเข้าไปเลยครับ
ทำไมต้องให้เข้า
ตายหาครับ
เออ เออ เออ
ครับ
เงินไม่ได้
ตายหาแล้วกูตก
เฮ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะส่ง
วิธีขึ้นครับวิธีขึ้น
เครื่องช่วยหายใจนะฮะลงไปนะฮะไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจะส่ง iPod ลงไป
ขึ้นไม่ได้
อ้าว อ่ะครับลงไปฮะอ่ะ iPod ครับ
เออ
iPod ครับ
โอ้มันดี นะครับขึ้นมา
<laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ
พิธีกรเล่นอะไรกันล่ะเนี่ย
นะครับเราหลอก มุก เดี๋ยวมา
ครับห้องนี้ฮะ
เออ ไม่เห็นเลยครับ
เฮ้ย
นู่นนะครับ
ตก
ขอเปิดไฟครับขอเปิดไฟนิดนึง เปิดไม่ได้ครับ
พิธีกรจัดการได้ทีนะพิธีกรฮะ
ถล่มเนี่ย
พี่หนูมา แกป๋อม
โอ้
เชิญครับ
เข้าไปเลยครับ
yeah
เออ
เฮ้ยประตูนี้ด้วยฮะเหลืออีกประตูหนึ่งครับ
เออ
จะได้จบภารกิจฮะ
โอ้ โอ้
ด่านสุดท้ายแล้วนะครับ
นะฮะเราจะลองใจนะฮะคุณแขกรับเชิญนะครับ
ลองใจนะครับ
โดยผมจะทำการติดกล้องวงจรปิดไว้
ครับ
นะครับผม
กูเสียไม่ตายนะครับ ตอนนี้เราคนดูนะครับเดี๋ยว คุณตะวันครับ เดินตรงไปเลยครับ
เออ
เดินตรงไปตรงนี้นะครับ
เฮ้ย
นะครับหลังจากเราได้ไปตะเวนหลายๆที่นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณบล็อกวันนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญของรายการ TGMT ShockLife นะครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะหาคนที่มา เป็นแขกรับเชิญนะครับเดี๋ยวเราก็จะให้เขา ไปทดลอง หรือว่าไปกล้านะครับวันว่าเดี๋ยววันนี้เราขอตัว ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นะครับเราลอง บล็อกวัน เรียบร้อยครับ เราจะแกล้งนะครับอันนี้แกล้งขึ้นมาครับแต่ถ้าเราไปต่อมันจะเป็นจริง
เฮ้ย
นี่ครับนี่ครับ
ไอ้เหี้ย
พิธีกรนิ่ง
เฮ้ย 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 ตกใจนะพิธีกร